สวัสดีครับ ผมนายปราโมท วิเศษพันธ์ จากบริษัทอมตะทีมชลบุรี วันนี้จะมาสอบชุดปฐมพยาบาลนะครับ หนึ่ง พาราเซตามอลครับ สอง ผงถ่านคาร์บอนแก้อาการท้องท้องเสียครับ สาม เกลือแร่ครับผม สี่ครับ สำลีชุบแอลกอฮอล์ครับ ห้า น้ำเกลือครับผม หก เบตาดีนครับผม เจ็ด ชุดทำแผลปลอดเชื้อครับ แปด ยาล้างตาครับผม เก้า ผ้าก๊อซปิดแผลครับ สิบ พลาสเตอร์ปิดแผลครับ สิบเอ็ดครับ เทปใสปิดผ้าก๊อซครับ สิบสองครับ ผ้าพันแผลแบบยืดครับ สิบสามครับ กระเป๋าปฐมพยาบาลขนาดพกพา สิบสี่ครับ ขี้ผึ้งคลายกล้ามเนื้อครับ ขอจบการสอบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ